ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถ Toyota Altis นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 3zz เกียร์ Auto ค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ติดแก๊ส Lpg ประหยัดประหยัดค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดีติดฟิล์มใหม่รอบคันนะคะ และสีเพิ่งทำมาใหม่ พร้อมใส่สเกิร์ตด้วยนะคะ หล่อดูดีแบบนี้เลยนะคะ ภาษีเต็มเอกสารครบค่ะ เกียร์ Auto ด้วยนะคะทุกท่าน ราคาสุดคุ้มกันเลย หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอกสารพร้อมโอนและมีประกันชั้น สอง บวกค่ะ สนใจไปดูรถกันก่อนนะคะ พิกัด นาซาเวกัส แอร์พอร์ตลิงค์ รามคำแหงนะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ นัดหมายด้วยตนเองและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ตรวจสอบรถและเอกสารทดลองขับกันด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง สำหรับในวันนี้แอดมินขอนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ